สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้มา ใส่ด่างใส่ข่ายหรือว่าใส่มุ้งดักกุ้งน้ำครับผู้ลางคนเพิ่นกระดักหนูครับมากันพร้อมทีมงานล่ะครับหลายคนอยู่ นะครับมีบ่าวดอนแล้วก็บ่าวเพชรมาน้ำครับแล้วก็พานใหญ่แล้วก็ผม ทั้งนั้นก็มี บ่าวแจ้แล้วก็พานน้อยครับมีหลายคนอยู่หมดละแยกย้ายกันขึ้นไปหมดแล้วครับ เฮามาที่หลัง คุณครับจังใดก็รอลุ้นว่าเฮาสิมีกิจกรรมอหย่างแน่มื้อแลงเนาะ ข้าหมานอหย่างก็สิเอามาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกันละครับ ไปเลยครับ ไปลุ้นน้ำกันว่าสิหมานอันใดมื้อเนี่ยแต่เฮาก็สิลงไปใส่ด่างกับพันใหญ่พุ่นครับพันใหญ่ถ่ายอยู่พูนครับ ครับได้เวลาดักใส่ด่างเขาแล้วมันครับ คายเขาเป็น3 เซนครึ่งนะครับเนี่ย แต่อันนี้มีคายใหม่มาปากหนึ่ง4 เซนครึ่งครับอันนั้น ซุ้มนี่ก็4 เซนครึ่งก็มีอยู่ ครับเขาใส่ด่างหลายปากอยู่มื้อนี่ พันใหญ่เป็นคนใส่ครับพุ่นละพันใหญ่ พุ่นครับส่วนบ่าวดอนกับบ่าวเพชรอยู่ฟังทั้งพุ่นครับ เขาให้เพิ่นไปใส่พุ่น เลือกเอาเลยตามสบาย <laughs> นี่แหละครับ พันใหญ่กำลังใส่ลงไป พันน้อยอยู่พุ่นครับพุ่นพันน้อยใส่อยู่พุ่นเนาะ พันใหญ่เขาใส่ด่าง มื้อนี้บ่ได้ดักหนูนะครับมื้อนี้ แต่ว่าผมตั้งกล้องดักท้ายไว้อยู่ดอกจักสิเข่าบ่เข่าจังมาลุ้นกันเนาะครับคันเข่าก็สิได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะครับ จากเส้นพานปากนั้น
3 เซนครึ่ง
3 เซนครึ่งครับปากนี่ปากแรกที่เขาใส่แล้วเนาะ เขาก็สิใส่ไปนี่แหละครับนี่ใส่ไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะพุ่นละ
น้ำขึ้นเลย
<laughs> โอ้ยย่านน้ำจังเลย เนี่ยพันบกลุยน้ำย่านน้ำ ใส่ปากที่สองแล้วครับ พูนพันน้อยใส่อยู่ฟังพุ่น อันนี้เขาจะใส่รองขึ้นมานี่นะครับใส่รองขึ้นมานี่แหละเนาะ นี่ด่าง3 เซนครึ่งนะครับนะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับ ได้เวลามาเฮ็ดกับข้าวกินแล้วมื้อนี้ได้เชฟ นี่ครับ เชฟมือฉมัง บ่าวดอนวิถีคนมักเลาะครับ
สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังกินบ่าวมื้อนี้
ที่แรกว่าสิอันยามเบ็ด ปลามาต้มบัดนี้ปลาบ่ถือกก็เลยว่าสิต้มเขียดพี่น้อง <laughs> เขียดหลายหลาย
โอ้ย โอ้ยมื้อนี้ต้มเขียดครับเมนูเด็ดมื้อนี้
ต้มเขียดต้มเขียด
อยู่ครับบ่าวเพชรกำลังล้างเขียดอยู่ครับ
เป็นบ่ล่ะเบ้า เดี๋ยว
ส่วนพันใหญ่กับพันน้อยกับบ่าวแจ้จักไปทางไหนบ่เห็นเลย ครับนี่ละเอาก็สิ ต้มเขียด ลุ้นนำกันไปครับว่าสิแซ่บบ่แซ่บ แต่ว่ายามหิวมาบ่ว่าหยังดอก
เบิดโอ้บ่าวบอยบ่มาเก็บเฮา
เอาไปยังไง กลับมาหลายแห่ง
แม่นดังของบอก ขาดบ่ได้
ของแท้เลย
โอ้แนวเด็ดครับเบิ่งพุ่นบ่าวเพชรใส่แล้วแนวแซ่บ
ผงนัว
ไปตู้เดี๋ยว
ใบกะเพรา
โอ้ใบกะเพรา
กะเพราใบซอย
ฮ้อน <laughs> มือทางไฟฮ้อน น้ำยุบวาบเลย นี่รสดีพี่น้อง รสดีแน่นอนแซ่บแท้
ตอนนี้ก็สุกแล้วครับไปพร้อมเสิร์ฟแล้วบัดเนี่ย เบิ่งครับโอ้ยน่ากินขนาดเลยพุ่น สุดยอดเลย แก้ว เรากำลังสิมาเอาแล้ว โอ้
จับได้บ่จับจับได้บ่ มีน้องห้องจับบ่ฮ้อนบ่ โอ้ ต้มเขียดหม้อ โอ้เป็นแซ่บครับพี่น้องเลย ตักน้ำก่อน โอ้แบบนี้ได้อยู่
กินข้าวแล้วครับบัดนี้ มึง เจ้าปลา พันใหญ่พันน้อยพันเจี้ยบ่เห็นจักไปไส ไปสั้นตอกพะนะ
เอาสุดๆแล้ว
แคบหมู เอาว่าแคบหมูอันนี้แซ่บเลยนี่ สุดยอด สุดยอดในภักดี <laughs> ปูกินก่อน
ปูกินปะ
เออกินข้าวแล้วปู คนห่อเขาให้บ่ให้กลับบ้านเลยตัวนี้ นอนอยู่นี่เลยตัวนี้
โอ้
เอา ดีดไปทั้งเลย
ได้กินต้มเขียด ของแซ่บ
สดเบิ่งดูมันแซ่บ
มึง
แซ่บแซ่บบ่ ใส่รสดีมันสิรสดีบ่ คือบ่ล่ะสดเขียดอีโม่นี่อีโม่ครับยังไง
ต้มปลา
ว่าดิสดฮ้อนๆไว้สดฮ้อนๆมันเย็นแล้วแต่
เย็นแล้ว <laughs> อย่าเป่า
โอ้ยไหนผัดกะเพรา ไหนใบกะเพรา
<laughs> กระเป๋าในยังไง
ร้อยกล้องเลย มึง โอ้ยางสุดยอดเลยเนี่ยนะ ต้มเขียด เขียดอีโม่ แบบนี้ได้กินแท้ครับแบบเนี้ย
ว่า
ไม่ต้องล้อปลา
<laughs> รอบ่ไหวหิว <laughs> เจ้าเดียวกัน
บ่นี่แซ่บ
เดี๋ยว
กินเลย แซ่บอยู่
เจ้าบ่
ฮะ ยังก็ บ่เป็นยังไงล่ะแซ่บ เย็นไว้ดีปะเนี่ย
อยู่ก็เห็นเอาผักไส้มาอย่างดีไม่ใช่ป่ะ
ก็ เอาปักใส่มาว่า มันห่านอยากอ้อมหนูเห็นเด้ พอดี เมื่อท่านพยายามเด็ดวะกินเขียดนี่ละมันก็แซ่บ บ่ได้กินจักเทื่อตั้งแต่ปีกลายเป็นละมั้งตั้งแต่ฝนหมดพุ่นละ
ผลไม่มาเลย
ฝนตั้งแต่ฝนตกปีแรกที่เฮาจับอึ่งพุ่นน่ะ
จับอึ้งมาเลยจับเขียนน้ำมาต้ม
ย้อน อัน ปีนี้ เฮ็ดออกบ่สิ ส่วนเจ้าอ่อน มองขึ้นไปแกงเฮ็ดจังมือ <laughs> เก็บเหล่าแกงความเนาะ <laughs> เอ้ยแซ่บนั่นแหละได้บรรยากาศเก็บอยู่นั่นแกงกินอยู่นั่นเนาะ
แม่นบ่ หาได้เนาะ
งั้นน่ะ ต้องไปแต่ตอนหัวค่ำ
อืม
เขาเก็บแล้วเขากินข้าวแลงกินแล้วเขา
นะ
จังหาต่อ
นะ
ได้เวลามายามค่ายของเขาแล้วครับบัดนี้ เช้าแล้ว เบิ่งเลยครับ บ่ได้ลงน้ำน้ำพันใหญ่ดอกให้พันใหญ่ลงไปยามรถ เห็นบ่เนาะ ยกสูงๆนะวู้คุณครับติดดีอยู่เด้อล่ะ เอาหมดซ้ำนั่นเถอะ เอามาโชว์ด้วยขึ้นมาโอ้ อันใหญ่เขายามเสร็จแล้วครับ เขาก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหลายปากดอกครับแต่ว่าก็สิถ่ายให้เบิ่งแหน่ แล้วก็ไปรอสรุปผลงานกันเลยเนาะครับเนาะว่ามื้อนี้เขาสิมีความหมานมาฝากพี่น้องน้อยหลายซ้ำใดครับ สำหรับปากนี่ก็พอได้อยู่ครับเนี่ย ถือว่า ด่าง3 เส้นครึ่ง ปากนี่ที่เขาใส่หมู่บ้านนี่ให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับเนี่ยก็ถือว่า พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกครับ นะครับโอ้ พอได้อยู่ สวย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  สวยงามอยู่ ติดดีอยู่ถือว่าใช้ได้การอยู่ไปครับยามอีกปากหนึง ปากนี่ก็ถือว่าได้การอยู่นะครับ ไป ยามให้เบิ้งอีก ปากหนึ่งปากสุดท้ายอยู่พูนครับ ยามปากสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวให้พี่น้องเขายกให้เบิ้งก่อน ถือว่า ดังนี้ปากนี่เป็นจังไดปากนี่คือบ่ โอ้ถืออยู่ได้ล่ะครับพุ่นอ่ะ โอ้ถือดีอยู่ว่ะ โอ้มีรุ่นมีรุ่น เดี๋ยวร้อยพันใหญ่เขายามมาครับ พันน้อยยามอยู่พุ่นน่ะ ไปเบิ่ง ของพันน้อยบ่พันน้อยเป็นไง คือว่า โว้ย อาจจะมีเสียงเคียงแน่นะครับเพิ่นสูบน้ำใส่ข้าวโพด ครับ ปลูกข้าวโพด ข้างอ่าง โชว์จากหน่อยเด้อบื้อครับพอได้อยู่ถือว่า เขาทาอยู่ปากนี่ก็ได้ ปากนี่ก็3 เซนครึ่งครับปากนี่ โอ้ติดดีอยู่นี่นะถือว่าพอได้อยู่ครับ สวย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 
แป้งล้วนๆเลย
ตอนนี้เขาก็มาหม่องพักเขาเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดินทางกลับบ้านกันแล้วครับบัดนี้แต่ละคนนี่ก็ถือว่ามีความหมานหลายเติบอยู่ครับมื้อนี้ ถึงมันจะหมานบ่เต็มที่แต่ว่ามื้อนี้ก็พอได้อยู่ได้กินกันละครับมื้อนี้เบิ่งของบ่าว ดอนกับบ่าวเพชรนะครับโอ้โหนะครับโอ้สุดยอดเลยปากเนี่ย
หมานี่ลีครับ
จากเส้นบ่าวเนี่ย
สี่ครับ
ดัง4 เซนครับเนี่ยถือประมาณนี้แหละครับโอ้ ปลาอย่างพันเนี่ย
จัก
โอ้ปลาพันไม้
ถามเพิ่นเพิ่นกับ บ่ฮู้เด้เนาะถามเพิ่นมายกกระดุงเพิ่นก็บ่ฮู้
โอ้คนกับบ่ฮู้
เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
นะครับนี่ก็ถือคือกันเนี่ยโอ้พุ่นนะสุดยอดครับสุดยอดถือว่ามีความหมานมื้อเนี่ย
หมานครับหมานหมาน
ครับเขาก็สิเดินทางกลับบ้านแล้วครับบัดนี้ ส่วนของเขานั่นก็อยู่ในคลิปเราเนาะครับเนาะก็อาจจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหมดทุกปากทุกดังหรอกครับเพราะว่ามัน เวลา มันบ่ค่อยมีครับมันก็พอได้อยู่ได้กินแล้วครับเนี่ยก็ถือว่าหมานอยู่ ครับเขาก็สิเดินทางกลับบ้านแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะจังใดก็พบพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
เย็นบ่วะ